กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมพงษ์มนูทองหนักรวมไทยสร้างชาติ วังทองเนินปางจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ ขอร่วมอภิปรายในญัตติเรื่องขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปรับปรุงแก้ไข กฎหมาย ที่ดินฉบับที่ สี่สิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะของประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งและรวมทั้งญัตติเรื่องที่ดินของเพื่อนๆสมาชิกทุกๆฉบับด้วยนะครับที่จะเสนอตั้งเป็นกรรมาธิการแก้ไขก็เห็นด้วย เนื่องจากว่าที่ดิน และทรัพย์สินและที่อยู่อาศัยนั้น เป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิต ของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรจากจังหวัด พิษณุโลกบ้านผม ในจังหวัดพิษณุโลกนั้นเรามีเก้าอำเภอ เป็นโซนที่ราบสูงนะครับประมาณห้าอำเภอแล้วก็ที่ราบที่ราบลุ่มอีกสี่อำเภอ โดยเฉพาะเขตเลือกตั้งของผมนั้น ในอำเภอวังทองและอำเภอเนินปาง มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินและเอกสารสิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อำเภอวังทอง มีที่ดินประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ มีเอกสารสิทธิ์ประมาณ ห้าหมื่น ไร่ ส่วนอำเภอเนินปางมีที่ดินประมาณ หกหมื่นสองพัน ไร่ มีเอกสารสิทธิ์ประมาณ สี่พัน กว่าไร่ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานครับ และเอกสารสิทธิ์ที่มีนั้นไม่ใช่เป็นโฉนดนสสาม อย่างเดียวมีทั้งสปก.มีทั้งอื่นๆด้วย ดังนั้นในพื้นที่ในเขตเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นวังทองเนินปางค่อนข้างจะทำการพัฒนายาก ซึ่งระเบียบกฎหมายของป่าไม้นั้นไม่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนำงบประมาณต่างๆที่จะไปสร้างความเจริญให้กับพี่น้องที่อยู่ในเขตเลือกตั้งของผมได้เลยดังนั้นจึงเห็นว่าเอกสารสิทธิ์นี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาววังทองและชาวเนินปางเป็นอย่างสูง เอกสารสิทธิ์ที่ได้รับมาโฉนดนสาม สปก.อันนั้น หน่วยงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นเข้าไปพัฒนาได้ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นพื้นที่ป่าสงวนป่าไม้ป่าเสื่อมโทรมนั้นไม่สามารถเข้าไปทำกิจกรรมใดๆได้แม้แต่พี่น้องในเขตเลือกตั้งผมอาศัยอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนับเป็นร้อยๆปีแล้วจะเจาะบอเวลา ฤดูแล้งก็ไม่ได้ จะขุดสระทำอาชีพเลี้ยงปลาก็ไม่ได้ เป็นปัญหาอย่างยิ่ง ดังนั้นเองก็หวังว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นที่พึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรในอำเภอวังทองและเนินปางของผมว่าเขาจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยการที่เขาได้รับเอกสารสิทธิ์ซึ่งเป็นโฉนดนะครับ ถ้าเป็นเอกสารสิทธิ์อย่างอื่น ซึ่งรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยได้ทำมาแก้ไขมาก็มีทั้งประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกสารสิทธิ์ที่เป็นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่อำเภอวังทองและเนินมะปรางของผมนั้น ก็มีเอกสารสิทธิ์เหล่านี้เหมือนกัน และตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะมีประชาชนนะราษฎรในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยอยู่พื้นที่นี้มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วมารุ่นเขาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้ว อยู่ที่นี่มาเป็นร้อยปี วันนี้ เขา นะครับไม่ได้มีอาชีพเกษตรกรเหมือนพ่อเหมือนแม่เขา วันหนึ่งพ่อแม่เขาอยากให้ลูกได้ดี ส่งลูกส่งหลานไปเรียน แต่ว่ามีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายประการหนึ่งว่าเอกสารสิทธิทางด้านสปกนั้น จะจำหน่ายจ่ายโอนแจกจ่ายไม่ได้ นอกจากมรดกตกทอดเท่านั้น แต่บังเอิญมีครอบครัวที่เขามีลูกน้อย มีลูกคนเดียว พ่อเขาตาย เขาไม่มีอาชีพเกษตรกร เพราะฉะนั้นบ้านที่เขาเคยอยู่มา ห้าสิบหกสิบ ปีกับพ่อกับปู่เขานั้น วันนี้เขาไม่สามารถรับมรดกได้ เพราะฉะนั้นที่ดินของเขาที่อยู่มาแต่รุ่นปู่รุ่นย่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี จะต้องนะถูกจำหน่ายไปเป็นที่ดินของรัฐ อันนี้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เลือกตั้งของผม ดังนั้นก็หวังว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่รัฐบาลชุดนี้นะครับเคยดำเนินการไว้และกล่าวไว้ว่าจะดำเนินการว่าจะออกเอกสารสิทธิ์นะจำนวน ห้าสิบ ล้านไร่ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ก็หวังว่าประชาชนในเขตเลือกตั้งของผมอำเภอวังทองและอำเภอเนินมะปรางจะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ด้วยไม่มากก็น้อย ดังนั้นวันนี้ก็จะนำมาเสนอกับท่านประธานนะครับ ไปยังคณะรัฐบาลนะครับว่าช่วยดูแลเพราะว่าที่ดินที่อยู่อาศัยเป็นหนึ่งในปัจจัยห้าในการดำรงชีวิตอยู่ของพี่น้องเกษตรกรบ้านผม วันนี้ต้องขอกราบเรียนท่านประธานสภาครับ ขอบคุณครับ